สวัสดีค่ะนุกนะคะวันนี้นะคะนุกมีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะรถยอดนิยมมาทำรีวิวให้กับลูกค้าดูกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาทำรีวิวเป็น Toyota Vigo Champ คันนี้เลยนะคะคันนี้ สองจุดห้า ตัว E วี เอ็น Turbo นะคะโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะตัว พรีรันเนอร์ เกียร์แมนนวลนะคะคันนี้ที่สำคัญเลยนะคะติดแครี่บอยมาให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยเอารถไปพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเทาดำนะคะสภาพเดิมๆสวยๆเดิมๆนะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับราคานี้นะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครที่ไม่อยากใช้เงินในการออกรถนะคะคันนี้จัดยอดเต็มได้เลยนะคะลูกค้าเตรียมเอกสารมาจัดไฟแนนซ์พอนะคะ สวยมากนะคะสภาพเดิมๆต้องบอกก่อนว่ารถเพิ่งมาจอดนะคะยังไม่ได้มีการปรับสภาพรถใดทั้งสิ้นนะคะเราต้องปรับสภาพรถ ให้เหมือนรถใหม่อยู่แล้วนะคะขัดสีทำความสะอาดเช็คช่วงล่างเช็คของเหลวทั้งหมดนะคะต้องบอกเลยว่ามาดูรถที่ร้านนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครที่หาวีโก้แชมป์อยู่นะคะรุ่นขายดีตอนนี้หายากนะคะรีบเข้ามาดูคันนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดรถกัน สำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะคันนี้ลูกค้าจะได้ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็มีอินเตอร์คูลเลอร์ด้านหน้าด้วยนะคะจะเป็นเอกลักษณ์ของโฉมแชมป์เลย มีไฟตัดหมอกมาให้ครบนะคะ สี่ประตู พรีรันเนอร์นะคะ แม็กแท้โรงงานขอบสิบเจ็ดนะคะ นี่สภาพเดิมๆสวยกิฟดอกยางเหลือๆนะคะใช้งานได้ยาวๆเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะโลโก้รถมาครบหมดกระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อยนะคะพร้อมคิ้วกันศาสตร์เลย ขนาดรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก นี่ด้านในนะคะ คันนี้นะคะภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ พวงมาลัยไม่มีสึกหรอนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนะคะสำหรับเลขไมล์รถคันนี้ ไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะคะไมล์แท้เช็คประวัติได้เลยพวงมาลัยไม่มีสึกหรอ มีจอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ นี่ แอร์อนาล็อกนะคะเกียร์แมนนวล ภายในเป็นสีครีมนะคะต้องบอกเลยเป็นสีที่รู้สึกสบายตาแล้วก็ทำให้ภายในดูกว้างนะคะสำหรับสีนี้ หัวน็อตไม่เคยโดนไขนะคะ ซอกในเดิมตะเข็บเดิม กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบมาดูรถเลยนะคะ สามารถมาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะ เบาะนะคะ รถสวยมาก เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีเลยของเบาะผ้านั่งสบายแน่นอนนะคะ คลายความร้อนได้ดีนะคะ นั่งสบายแน่นอน ใครที่ ชอบเบาะผ้านะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก แล้วก็ติดแคลรี่บอยมาให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ แคลรี่บอยนะคะ ลงเล่มพร้อมนะคะ ลูกค้าเอารถไปคือพร้อมใช้งานได้เลย ลูกค้าท่านไหนไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้นะคะสำหรับแคลรี่บอยนะคะ นี่กันแดดกันฝนนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ตัว E นะคะ สองจุดห้า ตัว E นะคะ โลโก้มาครบหมด รุ่นนี้ขายดีมากๆนะคะ เข้ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กลัวไม่ทันนะคะ สามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้นะคะ หรืออยากให้ทำรีวิวตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งมาได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กัน อ่ะมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ สภาพก็เดิมๆนะคะ การันตีอยู่แล้วนะคะ เราไม่มีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายนะคะ รถทุกคันต้องเน้นสภาพเดิมเครื่องเดิมนะคะ นี่ สภาพสวยนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มกโรงงานอยู่ครบนะคะ เครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ บาร์โค้ดโรงงานอยู่ครบ มีระบบ เอ บี เอส มาด้วยนะคะคันนี้ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนไขเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบหมด รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ อยู่ครบ รถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังสวยขนาดนี้เดี๋ยวเราปรับสภาพให้ลูกค้าอีกทีนะคะ เหมือนรถใหม่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียน เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนป้ายนะคะ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า อี วี เอ็น Turbo นะคะ ปี สองพันสิบสอง เกียร์แมนนวลคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไงนะคะ ติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add Line ได้นะคะ ใครที่อยากดูรายละเอียดรถเพิ่มเติม อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็ทัก Line มาได้เลยนะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆ สวยๆ เข้ามานะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ